สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมมิกจาก Scgoodhome วันนี้มีบ้านเดี่ยว 2 ชั้นปล่อยเช่ามาแนะนำให้กับทุกคนนะครับเป็น 07RHC077 นะครับเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นขนาด 3 นอน 3 น้ำ 1 โถง 1 ครัว 3 ที่จอดรถแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับบนพื้นที่ 168 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 700 ตารางเมตรนะครับสามารถเดินทางได้สะดวก location อยู่ที่หมู่บ้านเอ็มเพอเรอร์ 2 ใกล้แยกรวมโชคสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากตัวเมืองประมาณ 7 กิโลเท่านั้นนะครับเดินทางเข้าตัวเมืองก็ไม่ถึง 10 นาทีนะครับบ้านสวย location เยี่ยมพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับใกล้แยกรวมโชค ใกล้โลตัสรวมโชคใกล้เซ็นทรัลเฟสนะครับมีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบพร้อมอยู่เลยนะครับสำหรับเช่าก็สัญญาขั้นต่ำ1 ปีใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ